นะครับทีนี้ไอโปรไบโอติกมันช่วยอะไร คือโปรไบโอติกมันมี4ชนิด หน้าที่มันไม่ได้ต่างกันหรอกครับมันเหมือนกันหมดนะครับนะเพียงแต่ว่าบางตัวมีจุดเด่นไม่เหมือนกัน โปรไบโอติกชนิดที่1มันจะทำหน้าที่แค่ ช่วยย่อยอาหาร นะครับอย่างเช่นที่บอกว่าเวลาอาหารเข้าสู่ลำไส้เล็กเขาไปช่วยย่อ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 ยนะช่วยย่อยอาหาร นะโปรไบโอติกชนิดที่2นอกจากย่อยแล้วมันสามารถสร้างภูมิคุ้มกันหรือสร้างเกราะป้องกันนะครับในลำไส้ได้ด้วย นะเห็นไหมมันเก่งกว่าเดิม ตัวที่3นะครับ จำไม่ได้ละลืม <laughs> มันสร้างเกราะป้องกันด้วย นะครับแล้วก็ เอาลืมจริงเนี่ย <laughs> นี่นึกไม่ออกเดี๋ยวนึกออกก็จะบอก ตัวที่4นะครับ คือทุกตัวเข้าใจก่อนว่า โปรไบโอติกทุกตัวมันย่อยมันช่วยย่อยอาหารอยู่แล้วโอเคไหมครับเข้าใจตรงกันก่อนนะแต่ว่าแต่มันก็มีหน้าที่พิเศษตัวอื่นที่ไม่เหมือนกัน นะส่วนตัวที่4เจ๋งที่สุดคือมันสามารถ เอาไขมันนะครับที่อยู่ในไขมันส่วนเกินนะครับนะพูดง่ายคือมันกินไขมันด้วย นะครับเพราะนั้นแน่นอนครับ ถ้าเรามีจุลินทรีย์โปรไบโอติกเยอะๆในกระเพาะ นะครับหรือในลำไส้นะ เวลามันอยู่นั้นนะมันมีชีวิตอยู่มันก็จะกินไขมันทุกวัน นะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมน้ำหนักเราลงเนี่ยคำตอบง่ายๆมีแค่ตรงนั้น ไอ้เรื่อง เขาเรียกย่อยสลาย สารเขาเรียกอาหารเศษอาหารที่อยู่ในลำไส้อันนั้นมันทำได้อยู่แล้ว โอเคไหมครับ นะอ่ะนั้น น่าจะเข้าใจแล้วแหละนะเอาคร่าวๆนะเดี๋ยวพุธหน้าผมมาย้ำให้อีกทีหนึ่ง นะครับว่านี่แหละคือผมว่าทำไมเราต้องกินเพราะถ้าถามว่ากินโปรไบโอติกแล้วเนี่ย โอกาสเป็นมะเร็งลำไส้มีไหม ผมมองว่าก็เหมือนกับคุณกินถั่งเช่าแล้วคุณจะเป็นมะเร็งไหมอ่ะ ถูกไหมครับ คำตอบเดียวกัน นะเพราะฉะนั้น งานวิจัยของตัวถั่งเช่าชัดเจนอยู่แล้วว่า ถั่งเช่าเนี่ยถ้าเรากินต่อเนื่องเนี่ยโอกาสเป็นมะเร็งแทบจะ 0% ถูกไหมครับ นะเพราะว่าเซลล์ที่มันตายเนี่ย นะถั่งเช่ามันไปฆ่าตายตั้งแต่เป็นอนุบาลอยู่ นะนี่คือข้อดีของมันนะแต่ว่าเช่นการโปรไบโอติกถ้าคุณกินทุกวันทุกวันเนี่ยโอกาสคุณจะเป็นมะเร็งลำไส้ผมก็บอกเลยว่าแทบจะ 0% เหมือนกันเพราะตราบใดที่แบคทีเรียดีมันมีมากกว่าแบคทีเรียไม่ดี นะโอกาสที่คุณจะเป็นมะเร็งยากครับถูกไหมครับนะเพราะเศษอาหารถึงแม้มันจะตกค้างแบคทีเรียดีมันก็ไปช่วยย่อย นะจากชิ้นใหญ่ มันย่อยมันก็เหลือชิ้นเล็กๆๆๆๆนะอาหารใหม่มามันก็ดันออกไปครับเพราะเรากินอาหารเข้าไปทุกมื้อถูกไหมมันก็ดันออก นะครับทีนี้สำคัญคือการกินอาหารทุกคน ผมจะพูดเสมอเลย OPP ยุคหลังๆเนี่ยต้องใช้ว่ายุคหลังๆเลยนะ OPP ยุคหลังๆไม่ได้พูดในสไลด์เลย ผมพูด4ข้อ นะครับเรื่องของการดูแลสุขภาพหรือเทคนิคในการดูแลสุขภาพนะซึ่ง4ข้อนี้มาจากงานวิจัยนะครับของประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ได้รับรางวัลโนเบล นะครับไม่ได้พูดขึ้นมาเอง ในงานเนี้ยข้อแรกเขาบอกว่าให้คุณกินผักกับกินปลาเยอะขึ้น ผักอ่ะทุกคนรู้อยู่แล้วมันมีอะไรครับเส้นใย ถูกไหมนั่นแหละมันเป็นตัวกวาดลำไส้อย่างดีเลย นะการที่เราทานผักเยอะๆนะครับเศษอาหารที่มันตกค้างมันจะถูกกวาดออกมา นี่คือผลว่าทำไมนะครับอายุเยอะๆเราต้องกินผักเยอะขึ้น แล้วถามว่าผักย่อยง่ายไหมผักใช้เวลาในการย่อย40นาทีทุกคนครับ40นาทีผักมันย่อยหมดแล้ว เนื้อปลาก็เหมือนกันเนื้อปลา40นาที นะครับเนื้อไก่1ชั่วโมงเนื้อหมูชั่วโมงครึ่งเนื้อวัวเนื้อควาย2ชั่วโมงท่านลองคิดดูดิ นะเรายิ่งอายุเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นระบบย่อยมันไม่ได้ดีขึ้นถูกไหมครับ นะเพราะนั้นเราต้องแก้อะไรเราก็ต้องไปปรับเรื่องของอาหารการกิน เก็ตไหมครับเก็ตนะ เก็ตนะทุกคน นี่คือเหตุผลถ้าเรากินเหมือนเดิมแน่นอนครับ สุดท้ายคุณก็ป่วยไว้ง่ายๆนะเพราะอะไรครับเพราะคุณไม่ปรับร่างกายคุณมันปรับแล้ว <laughs> ไอ้ที่ปรับคือไม่ได้ปรับดีขึ้นนะร่างกายคุณมันปรับแย่ลงไปเรื่อยๆตามอายุมันเราก็ต้องปรับตามมันนะ เลข4แล้วเลข5แล้วเลข6แล้วเลข7แล้วอ่ะก็ต้องปรับ กินถั่วดิน ถั่วต้มกินเยอะๆจะสมไขมันหรือเปล่าไขมันที่เกิดจากถั่วเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลให้นะผมว่ามันน่าจะเป็นไขมันอิ่มตัว นะครับนะไม่น่าจะมีปัญหานะครับแต่ว่า อะไรก็ตามที่มันเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีเหมือนกันกินพอดีพอดีนะครับ กิน103คนเหรอครับ มองไม่เห็นนะหน้าจออยู่31คนมาตั้งนานแล้ว โอเคนะทุกคน นะครับเพราะนั้นเราอะถ้าเราเข้าใจร่างกายอะผมว่าเราจะอยู่กับร่างกายเราได้นานที่สุดผมบอกเลยแล้วคุณก็จะไม่ป่วยอะนะแต่ทุกวันนี้ที่เราป่วยผักเป็นสวนซัดเลยครับ <laughs> ทุกวันนี้ที่เราป่วยอะนะเพราะอะไรครับเพราะว่าไม่ใช่เราไม่อยากดูแลตัวเองนะจริงไหมผมเข้าใจว่าพวกเราทุกคนอะ เราอยากดูแลสุขภาพเราอยากดูแลตัวเองกันทุกคนน่ะจริงไหมครับ นะแต่คำถามถามว่าให้ทำยังไงอ่ะ <laughs> จริงไหม ให้ทำยังไงล่ะ ฉันอยากดูแลสุขภาพเหมือนกันนะฉันรู้ว่าการดูแลสุขภาพมันดีแต่ว่าจะให้ฉันทำยังไง นะครับนะเพราะฉะนั้น4ข้อนะท่องจำไม่ขึ้นใจเลยข้อ1กินผักกินปลาเยอะขึ้น นะครับหมูไก่เนื้อท่านกินมาเยอะแล้วครับนะงดได้ก็งดเถอะ นะครับนะเพราะว่า กระเพาะเรามันย่อยได้ไม่เหมือนก่อนแล้ว นะครับนะมันย่อยไม่ดีสุดท้ายมันก็ตกค้างตกค้างสุดท้ายเนี่ยนะไอ้มะเร็งมันก็เกิดจากอาหารเนี่ย นะ อ่ะ2ดื่มน้ำให้ได้วันละ 1.5 ลิตรเข้าใจตรงกันนะ อันนี้ไม่ใช่น้ำนะให้ดูขวดเฉย นะครับ ขวดใหญ่แบบนี้ เนี่ยแหละ1ขวด 1.5 ลิตรกินให้หมดนะครับ นี่รางวัลโนเบลนะ งานวิจัยนะครับ4ข้อ ข้อที่1กินผักกินปลาเยอะขึ้นข้อที่2นะครับกินน้ำให้ได้ 1.5 ลิตรข้อที่3กินสมุนไพรให้หลากหลายกินให้หมดครับขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดอ่ะสมุนไพรไทยเป็นร้อยเป็นพันกินให้เลยนะหลากหลายคือกินให้มันหลายๆอย่างโอเคไหมครับ เพราะสมุนไพรแต่อย่างสารอาหารไม่เท่ากัน ส่วนถั่งเช่าพวกท่านรู้อยู่แล้วว่ามันดีท่านก็ยืนพื้นเช้าเม็ดเย็นเม็ดก็จบแล้ว แค่นั้นเอง นะครับนะ อะไรก็ตามที่ไม่อร่อยมักจะดีเสมอผมใช้คำนี้ เช่นมะละขี้นกขมไหมโคตรขมเลยแต่โคตรดีเลยสะเดาขมไหมโคตรขมเลยแต่โคตรดีเลย นะครับนะอย่างอื่นกินได้หมดครับขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดกินได้หมดโอเคไหมทุกคนอะไรก็ตามที่เป็นสมุนไพรอ่ะ นะกินได้เลยครับ นะกินแล้วก็กินต่อไปนะถั่งเช่านะยืนพื้นครับเช้าเม็ดเย็นเม็ดแค่นั้นเองนะส่วนข้อที่4นะครับรางวัลโนเบลบอกว่าให้ออกกำลังกาย <laughs> ผมไม่ได้ให้ทุกท่านไปวิ่งไปว่ายน้ำไปปั่นจักรยานนะโอเคไหมครับ ผมเข้าใจแหละว่ามันทำไม่ได้หรอก <laughs> นะ เพราะฉะนั้นทำไงก็ได้ครับให้เหงื่อออกโอเคไหมครับ งานบ้านเนี่ยกวาดบ้านถูบ้านซักผ้าล้างถ้วยล้างจานเนี่ย นะครับนะเอาให้มันเหงื่อออกโอเคไหมครับ นะหรือ ยืนแล้วก็แกว่งแขนเฉยๆก็ได้ครับ นะครับแกว่งแขนอย่างเงี้ยแกว่งข้างล่างแขนจะอยู่ข้างลำตัวแล้วก็แกว่ง โอเคไหมครับ สัก15นาทีเหงื่อคุณก็ออกแล้วนะคุณเดินไม่ไหวคุณก็นั่งบนเก้าอี้แล้วคุณก็แกว่งเอาก็ได้ โอเคไหมครับ4อย่างเนี้ยใครทำได้นะผมบอกเลยว่า ร่างกายคุณจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงผมใช้คำเนี้ย นะคือเอาแค่คุณกินน้ำอ่ะ เฉพาะน้ำนะเดี๋ยววันหลังผมจะพูดเรื่องน้ำอย่างเดียวน้ำเปล่าเนี่ย แล้วคุณจะบอกว่ามันคืออาหารที่มหัศจรรย์ที่สุด นะแค่คุณดื่มน้ำน้ำหนักคุณก็ลง ไขมันคุณก็หาย น้ำตาลคุณก็ลด นะครับไตคุณก็ดี เลือดคุณก็ไหลเวียนดี นะครับนะการดูดซึมคุณก็ดี การขับถ่ายคุณก็ดี โห นี่คือการกินน้ำครับทุกคนเห็นไหม แล้วน้ำอาจจะกินน้ำเย็น นะครับกินน้ำธรรมดา นะครับโอ้โหเดี๋ยววันหลังจะพูดเดี๋ยวพูดหน้าพูดโปรไบโอติกเดี๋ยวพูดต่อไปพูดเรื่องน้ำอย่างเดียว แล้วท่านจะรักน้ำเปล่ามากๆครับผมบอกเลย นะครับ <laughs> อ่ะโอเคนะทุกอย่างคือความรู้นะครับแบ่งปันกันนะครับท่านทราบท่านก็ไปส่งต่อท่านก็ไปบอกคนที่ท่านรักแค่นั้นแหละไม่มีอะไร
สวัสดีค่ะ ดิฉันศิรินดาโพงามค่ะ ก็ดิฉันก็รู้สึกดีใจมากค่ะ ประทับใจในถั่งเช่า ของ New Success World นะคะ ก็พอดี ลูกสาวเขาอยากมีลูกมาก แต่งงานมา 8-9 ปีแล้วนะคะ ก็เผอิญ ก็รู้เรื่องในถั่งเช่าว่าเกี่ยวกับระบบไหลเวียนเลือด ก็เลยให้ลูกสาวเนี่ยทาน2คนกับ สามีเขานะคะลูกเขย ก็เสร็จแล้วเขาก็ เป็นโควิดเขาไม่เชื่อว่ามันจะช่วยได้ เขาก็เป็นโควิดเขาก็เลยบอกว่าอันนี้แหละช่วยเรื่องโควิดด้วยก็เลยว่ากับเขาอย่างนั้นเขาก็เลยทานทั้งสองคนสามีภรรยาเขาก็ทานกัน พอเสร็จแล้วอยู่มาก็ ไปหาหมอว่าอยากมีบุตรอ่ะ เขาไปที่โรงพยาบาล ก็หลังจากหายโควิดแล้วเขาก็ ไปเจอจุดดำๆที่ ในครรภ์เขานะคะในท้องในมดลูกอ่ะเขาก็กลัวจะเป็นเนื้องอก แล้วหมอเขาบอกเดี๋ยวมาดูอีกทีนึง ว่าใช่ ก้อนเลือดหรือเปล่าเป็นตั้งครรภ์หรือเปล่าเขาก็สตันแหละว่า เอ๊ะมันจะใช่เหรอมันจะเป็นไปได้เหรออะไรเงี้ยเขาก็ไม่เชื่อ ก็เลยบอกว่า พอหลังจากนั้นพอรู้ว่าตั้งครรภ์ก็เลยหยุดไม่ให้ทานพอถามประธานแล้วบอกว่า ให้หยุดไปก่อน เพราะว่าหลังจากนี้เดี๋ยวมันจะไป เขาเรียกอะไรเกี่ยวกับระบบ ไปกระทบกระเทือนให้หลังจากที่ตั้งครรภ์6 เดือนแล้วถึงจะให้ทานต่อได้ แล้วก็เสร็จแล้วเขาก็ทานมาตลอด จนกระทั่งคลอด ลูกเด็กผิวดีมากเลยค่ะ ตอนนี้คลอดออกมาแล้วได้10 วันแล้วค่ะก็ดีใจมากค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวนให้มาที่ อิมพีเรียล ลาดพร้าวนะคะ เรามี center ที่อิมพีเรียลลาดพร้าวชั้น 4 นะคะ บริษัท New Success World ก็ขอเชิญชวนเพราะว่าถ้าใครอยากมีบุตรก็เชิญชวนได้ที่บริษัท New Success World ค่ะ
ขอเชิญทุกท่านมาเป็นครอบครัว New Success World ด้วยกันกับเรานะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ New Success World